สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับโจทย์ข้อที่7นะคะชื่อนางสาวบริศจิติภาสุชั้นม,ทมัทยมศึกษาปีที่6กทับเลขที่26ค่ะข้อที่7โจทย์บอกไว้ว่าถังน้ำไม่มีฝาปิดใบหนึ่งบรรจุน้ำมวล1น1กิโลกร,รมัมอุณหภูมิ30องศาเซลเซียสต่อมานำน้ำแข็งมวล0.5น0.5กิโลกร,รมัมใส่ลงไปในถังน้ำแล้วนำไปตั้งบนเตาไฟเพื่อให้ความร้อนนะคะ โจทย์บอกว่าจงหาว่าจะต้องป้อนพลังงานอย่างน้อยที่สุดเท่าไรจึงจะทำให้น้ำในถังเนี่ยเหลือ0.5กิโลกร,รมัมจากน้ำมวล1กิโลกร,รัมนะคะให้เหลือแค่0.5กิโลกร,รมัมพอดีนะคะกำหนดให้โจทย์คือกำหนดมาให้นะคะว่าความจุความร้อนของน้ำเท่ากับ4.2กิโลจูล4.2กิโลจูลน,นี้ก็คือตัวความจุความร้อนก็คือ c ค่ะเขียนไว้เลยนะคะว่า c เท่ากับ4.2กิโลจูลค่ะกิโลจูลต่อกิโลกร,รัมเควินนะคะความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลวเท่ากับ3 3 3กิโลจูลต่อกิโลกร,รมัมความร้อนแฝงจำเพาะของการกลายเป็นไอเท่ากับ2250กิโลจูลต่อกิโลกร,รัมค่ะ,คะวิธีทำนะคะก็คือน้ำแข็ง น้ำแข็งเดลต้าคิวเท่ากับ ML Delta เดลต้าคก็คือสูตรของการเปลี่ยนสถาน,นะนะคะเพื่อที่เราจะเอาให้มันไปเป็นหลอมเหลวนะคะก็คือ M คือเราต้องการ ต้องการหาน้ำในถังที่เหลือคือ0.5กิโลกร,รมัมเราก็ใช้0.5คูณกับ333 333ก็ค,คือความร้อนแฝงเฉพาะของการหลอมเหลวคือเราจะทำน้ำแข็งหลอมเหลวให้ไปเป็นน้ำนะคะก็จะได้เป็น166.5กิโลจูลค่ะอันนี้ก็เอาสองอันนี้มาคูณกันนะคะก็จะได้เป็น166.5กิโลจูลค่ะต่อไปหลอมเหลวนะคะก็ให้ไปเป็นน้ำน้ำอันเนี้ย ก็คือน้ำแข็งเนี่ยละลายไปเป็นน้ำแล้วนะคะก็เลยเป็นเดลต้า q เท่ากับ mc เดลต้า t ค่ะ mc เดลต้า t ก็คือสูตรความร้อนที่ได้รับการสูญเสียนะคะจะเท่ากับ0.5ก็คือ m มวลน้ำในถังคือ0.5กิโลกรัมคูณสีสีนะคะสีคือความจุความร้อนเท่ากับ4.2คูณ100 100อันนี้ก็คืออุณหภูมิที่จุดเดือดก่อนที่มันจะกลายเป็นไอนะคะของน้ำก็คือจุดเดือดสูงสุดก็คือ100ค่ะ ก็เอาสตัวนี้มาคูณกันก็จะได้เป็น210กิโลจูลค่ะต่อมานะคะเป็นน้ำน้ำอันนี้เราจะใช้เป็นมวล1น1กิโลกรัมนะคะมวล1กิโลกรัมเมื่อกี้เป็นน้ำมวล0.5กิโลกรัมนะคะก็ได้เป็นน้ำ เดลต้า q เท่ากับ m c เดลต้า t ค่ะคูณกัน m ก็คือ1นะ้ำมวล1กิโลกร,รัมนะคะจากที่โจทย์ให้มาคูณกับ4.2ก็คือความจุของความร้อนเดลต้า t เดลต้า t อันนี้ทำไมเป็น70ก็คือจากที่มันเนี่ยมีจุดเดือดสูงสุดคือ100ใช่ไหมคะที่จะกลายเป็นไอแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าอุณหภูมิ30องศาเซลเซียสก็คือในที่ไม่มีฝาปิดใบหบรรจุนะ้ำมวล1กิโลกร,รมัมอุณหภูมิ30องศาเราก็เอา 100ที่จุดเดือดสูงสุดนะคะลบกับ30ก็จะได้เป็น70ค่ะเราก็เลยใช้70 70องศานะคะเซลเซียสแล้วก็เอา3ตัวนี้มาคูณกันนะคะก็จะได้เป็น294กิโลจูลค่ะอ,อันนี้ต่อไปนะคะก็เป็นน้ำรวม1.5กิโลกร,รมัม1.5กิโลกร,รัมก็คือเอา น้ำที่มวล1น1กิโลกร,รัมกับน้ำในถังที่เหลือ0.5กิโลกร,รัมนะคะมาบวกกันก็จะได้เป็น1.5กิโลกร,รมัมสูตรนะคะเดลต้าคิวเท่ากับ ML ็ก็ได้เป็น1คูณ2250ก็คือ2250ค,22คือความร้อนแฝงจำเพาะของการกลายเป็นไอก็คือที่มันเป็น1.5นะคะคือ,ค,อคือตอนแรกอะ่ะม,มันมันมี0.5คือมันกลายเป็นไอแล้วใช่ไหมคะแล้วเขาอะ่ะก็คือเอาน้ำมารวมกัน ก็จะได้เป็นความร้อนแฝงจำเพาะของการกลายเป็นไอน้ํากับไอมารวมกันนะคะความร้อนแฝงก็จะได้เท่ากับ2250ก็จะได้เท่ากับน้ํารวมนะคะเท่ากับ2250กิโลจูลค่ะแล้วโจทย์นะคะก็บอกว่าให้เราหาโจทย์นะคะก็ให้เราหา ว่าจะต้องป้อนพลังงานอย่างน้อยที่สุดเท่าไรจรึงจะทำให้น้ำในทางเหลือ0.5กิโลกรัมพอดีนะคะก็เอามาเป็นเดลต้าครวมเดลต้าครวมก็คือการที่เราทำอันเนี้ยเอามารวมกันทั้งหมดนะคะเอาคำตอบของทั้ง4อันเนี้ยมาบวกกันนะคะก็ได้เป็น166.5บวก210บวก294บวก2250คำตอบนะคะก็จะได้เป็น2920.5กิกิโลจูลค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ